สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ว่าสิไลฟ์สดกับพี่น้องผู้ดีต้องไปธุระนะคะปิดแต่ธุระเรื่องงานเด้อค่ะ ป้าก็เลยต้องมานั่งสระผมเฮ็ดสีผมกับพี่น้องเอ้ยยังว่าอยู่ ก็เลยต้องมาโกกสีแดงม่วงผสมกันพี่น้องนะคะยังไงไปทำงานมันก็ต้องมัดอยู่ดีกับพี่น้องนะคะมันก็เลยแบบ ปกปิดผมงอกหน่อยนะคะพี่น้องเห็นหน้าตาสดชื่นเนี่ยนะคะ โอ้ยแต่เป็นเนาะพี่น้องเอ้ย ป้าก็มาดูอ่าข่าวนะคะพี่น้อง ยังอ่ะของจำเลยติค่ะเบ้ยหากินหัวมึง กูคิดว่ามึงโดนล็อกซะแล้วมึงรอดมาได้จังไดบักหากินหัวมึง <laughs> นะคะ มึงรอดมาได้ยังไงสะดอกว่าพี่น้องเอ้ย มันก็นั่งลุ้นอยู่ค่ะพี่น้องคนก็ลุ้นนะคะลุ้นลุ้นลุ้น ผมนะคะเอ้ยผมเปียกนะคะพี่น้องทาน้ำมันมันก็เลยแบบรู้สึกว่ายากนิดนึง อากาศร้อนร้อนพี่น้องแต่ว่าก็ นะคะก็มีลมนะคะวันนี้ยังดีหน่อยนะคะพี่น้องมีลม ยังชั่วนิดนึงนะ นะคะพี่น้องดูดิ ค่อยค่อยรีดไม่ค่อยอยากรีดผมหรอกเสียเวลา ป้าทำผมมานี่ ตั้งเกือบสองชั่วโมงนะคะ <laughs> เออ เพราะว่าไม่รีดก็ไม่ได้นะคะผมฟู อืม ผมเสียทำสีเยอะพี่น้องเลย เออดูสิเนี่ย วันที่ไปวัดเมื่อวันก่อนเนี่ยไม่มีเวลา <laughs> ลืมค่ะพี่น้องคิดว่าจะทำผมคิดว่าจะมามันยังไม่งอกเยอะนะ ก็เลยไม่มีเวลาก็อ่ะเอาเท่านั้นแหละวันนี้ เวลาจะไปไหนอะปุ๊บปับ สีละค่ะพี่น้องอืม อากาศร้อนนะคะเดี๋ยวพอไปธุระเรื่องงานนะคะพี่น้องไปเซ็นสัญญานะคะ ไปเซ็นใบรับรองแพทย์ใบรับรองแพทย์ไปให้ที่ทำงานนะคะพี่น้อง ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ต้องทำงานแล้วค่ะวันพฤหัสนะคะ ว่าเลยต้องโอ้โหพี่น้องไอ้กินกาแฟมานี่สะใจอีหลีพี่น้อง รอแมมสองห่อเลย <laughs> นะคะเอาให้มันจวดไปเลยทีเดียว คลีนทุกอย่างจนตัว อืม ธาตุแข็งค่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูสิผมแม่ อยากตัดสันอยู่ค่ะแต่ตัดสันกับฟู่ปานว่าสิงโตพุ่นแล้วค่ะ ตัดไม่ได้เลยล่ะถ้าไอ้หน้าถ้าตัดนะพี่น้องเอ้ย เห็นไหมค่ะ ปัดบ่ออกเลยยังว่าเหนียวนึบเลยพี่น้องน้ำมันค่ะ น้ำมันน้ำมันนะฮะ อืมรีดพอไม่ให้มันไอ้นี่ก็พอนะมันฟู ทีนี้มันก็ต้องมันก็ต้องเอ่อ ใช้รัดผมเกล้าผมอยู่แล้วใส่หมวก เวลาทำงานเพราะมันทำอาหารนะคะพี่น้องมันก็ต้อง มันต้องไอ้นี่อยู่แล้ว ต้องใส่หมวก สวยไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะแต่งให้ใครดูนะคะพี่น้องโยงทางใน ก็ทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยมันก็สบายหน่อย ไม่ได้ทำงานเยอะ ทำงานครึ่งเวลานะคะพี่น้อง เชื่อไหมวันนี้เฝ้าห้องน้ำตลอดเลยมื้อนี้ <laughs> เฝ้าห้องน้ำน่ะ ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ามานี่ คือจัดให้จัดหนักเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ผสมจัดหนักเลยยังมาอยู่ เห็นไหมคะพี่น้องโอ้ยรีดผมไหมขี้เกียจที่สุดเลยการทำผมเนี่ย โอ้ยคันเด็กเขาลั่นทำผมนี่นั่งรับพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย นะ เมืองนอกกับมันแพงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกับบ่ได้หรอกต้องเฮ็ดเองตัดผมซอยผมโกกสีผมเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเองค่ะ นะคะ มันแพงมากร้านฝรั่งอะ คนไทยเขาก็แอบทำก็มีค่ะพี่น้องคนไม่มีใบก็ทำเองก็มีป้าเป็นช่างทำผมป้าก็ทำเอง อ่ามีเวลาว่างก็เฮ็ดเอง เราประหยัดได้ตั้งเยอะนะคะพี่น้องเขาอยากได้ทรงใดเขาอยากได้สีเดียวเขาก็เฮ็ดเอง อืมมันไม่ได้ยากเลยหรอกค่ะ ถึงโคนเลยอะถ้าใจเย็นๆนะคะเขาก็ โกกได้ถึงโคนพุ่นละค่ะพี่น้องนะคะ โกกถึงโคนเลยเดี๋ยวป้าจะไปธุระ แม่ใส่น้ำมันเยอะค่ะพี่น้อง เห็นไหม ม้วนให้มันเป็นเกลียวนิดนึงเพื่อมันให้มันเซเซรุ่มนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะผมผมร่วงนี่โอ้โหเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องเพราะผมเสียนะคะก็รู้แล้วว่าเราทำ เอ่อทำสีผมเยอะนะคะพี่น้องอืม ให้มัน เซรุ่มนิดนึง เวอร์ลุ่มเวอร์ลุ่ม บอกยังสิบอกว่าถือด้วยนะนี่ อือหือแม่ ก็ซอยให้มันแบบสั้นซอยมาจากเมืองไทยเมื่อก่อน สามสี่เดือนที่แล้วค่ะยาวเร็วค่ะพี่น้อง นะคะเดี๋ยวค่อยตัดไปก็ได้ค่ะ เพราะหน่อยหน้าหนาวแล้วถ้าสั้นเกินมากก็มัดไม่ได้นะคะมันต้องมัดเก้า มันต้องเก้าผม นะข้างในก็ออกเอ่อฟ้าม่วงกับป้าเอาผสมกันเนี่ยค่ะนะ เพราะว่าออกสีฟ้าอย่างเดียวเลยไม่ได้มันน่าเกลียดไปทำงาน เดี๋ยวสีดาก่อยอีก <laughs> เพราะว่าสีนี้มันจะเลยดูแบบแปลกหน่อยนะคะ สีเดิมๆสีเดิมๆนะคะพี่น้อง เพราะว่าเรากัดสีผมกัดสียังไงมันก็ออกยากนะ มันก็เลยเออนี่เห็นไหมคะพี่น้องเออ เห็นไหม ปากมัดคือเขาก็บ่ผลมัดค่ะแต่ก็ยังไงก็ให้มันแบบ ไม่น่าเกลียดนะคะพี่น้องคือมันฟูอะนะคะพี่น้อง ตากแดดจนดำจนปีปียังว่าอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเห็นบ่ค่ะ อืมอ่ะสีผม ผมเยอะนะคะขนาดร่วงได้นี่ร่วงทุกครั้งเลยนะคะพี่น้อง อ่าไม่ได้ปัดคนมาคละ โอเคนะคะยังไงก็เดี๋ยวได้เจอกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้าก็จะต้องไปข้างนอกแล้ว เนี่ยว่าจะไลฟ์สดกลับมาเดี๋ยวป้าจะมาไลฟ์สดนะคะเพราะว่ามาค่ำหน่อย ก็มีนัดสามโมงใช่ไหมคะถ้าขึ้นไส้ถ้าขึ้นไลฟ์ตอนนี้มันก็คงแบบว่าจะ เอ่อมันจะมันติดลมนะคะพี่น้อง นะคะเอาเข้ามาข้างในแล้วสีดูสิแป๊ดดีไหม สีแป๊ดบ่ค่ะพี่น้องนะคะ แป๊ดแป๊ดเลย อืมเห็นไหมคะ ป้าก็ต้องไป ทำธุระ แว่นนี้ดีมากเลยพี่น้องนะคะเวสชี่เนี่ยเพราะว่าใส่แล้วมันมันดำก็จริงแต่ว่าเวลามองไปเนี่ยมันไม่ดำสนิทนะคะเพราะว่ากระจกมันดีแล้วก็ไม่ปวดตาด้วยนะคะถ้าของยี่ห้อแบรนด์นะพี่น้องเวสชี่ นี่ค่ะพี่น้องซื้อไหมค่ะ แว่นตาก็ไปให้ญาติพี่น้องเอาไปแจกเขาหลายอันหรอกค่ะพี่น้องมีสิบกว่าอันบนนะ นะคะ เราก็เลยเออเอาในแบ่งปันกันไป มันมันก็ล่าสมัยเขาก็แบ่งกันไปเนาะค่ะเนาะ อ่ะว่ากันไปเด้อยิ่งหน่อยเดี๋ยวมาเจอกันนะคะป้าอาจมาดึกหน่อยนะคะหลังจากไปมาบ่ายสามโมงก็หลังกับหลังนาแตนั่นแหละค่ะนะคะเดี๋ยวขึ้นมาไลฟ์สดด้วยค่ะเด้ออาเจอกันเด้อส้มท้อคโชว์นะจ๊ะสวัสดีค่ะทักทายกันเด้อค่ะพี่น้องฮ้อน